สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับ แคคตัสอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่น่าสะสมแล้วก็มีลักษณะที่โดดเด่นนะคะ ก็คือคาปูดเมดูซ่านะคะ อืม เห็นไหมคะ คาปูดเมดูซ่าเนี่ยเป็นแคคตัสที่มีลักษณะ ยาวๆแบบนี้นะคะ อ่า เป็นต้นยาวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ แตกแขนงออกมาเหมือนเขากวางเลยนะคะ ชื่อคาปูดเมดูซ่านะคะ ดอกของเขาเนี่ยจะมา ช่วงฤดูหนาวก็ประมาณนี้นะคะ ประมาณพฤศจิกาธันวานะคะ ดอกของเขาจะเป็นสีเหลืองนะ แต่สองต้นนี้ยังเล็กอยู่นะ ยังเล็กอยู่ ตุ่มนี้น่าจะเป็นตุ่มดอก ไม่อย่างนั้นก็น่าจะเป็นกิ่งของเขานะคะ ช่วงนี้หนาวแล้วน่าจะอาจจะเป็นตุ่มดอกก็ได้เนาะ ต้นของเขายังมีขนาดที่เล็กนะคะ อ่ะ สองต้นนี้ยังมีขนาดที่เล็ก ถ้าเป็นขนาดใหญ่เนี่ยราคาก็จะ แรงนะคะ มุมเกษตรก็สะสมไว้แค่สองต้น แล้วก็เดี๋ยวก็จะมาขยายทำจำนวนนะคะ สำหรับคาปูดเมดูซ่าเนี่ยดอกของเขาจะเป็นสีเหลืองเหมือนกับ คล้ายๆกับดอกของฮามาโตะแคคตัสนะคะ ดอกของเขามีขนาดที่ใหญ่ พอๆกันเลยนะคะ แล้วก็ วิธีการขยายพันธุ์เขาเนี่ย เขาจะใช้การกราฟ กราฟใส่ตอเมโลหรือว่าตอของเฟอร์โลนะคะ เขานิยมกราฟกับสองตอนี้นะคะ อย่างสองต้นนี้ก็จะกราฟบนตอ น่าจะเป็นเฟอร์โล เมโลนะ น่าจะเป็นเมโลเนาะ เพราะว่าหนามเขาเป็นอย่างนี้นะคะ มุมเกษตรเพิ่งจะได้มา สี่เดือนเองมั้ง ตอนนั้นยังต้นเล็กๆอยู่เลย ตอนนั้นยังต้นเล็กนิดเดียวนะคะ มุมเกษตรก็เอามา เปลี่ยนกระถาง แล้วก็ ดูแลนะคะ ตอนนั้นเนี่ยได้มาเขายังต้นเล็กแล้วก็ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเขาแค่กราฟเล่นๆนะคะ เขาก็ไม่ได้ดูแลอะไรนะคะ มุมเกษตรก็เอามาใส่กระถางแล้วก็บำรุงนะคะ ตอนนี้เขาเริ่มแตกยอดใหม่แล้วก็ ไม่แน่ใจว่าตุ่มนี้เป็นตุ่มดอกหรือว่าเป็น เป็น เป็นกิ่งของเขานะคะ เราต้องลุ้นอีกทีหนึ่งว่าใช่ดอกหรือเปล่านะคะ เพราะว่าคาปูดเมดูซ่าเนี่ยเขาก็จะ ออกดอกประมาณช่วงฤดูหนาวนะคะ ถ้าเป็นดอกก็ดีเลยนะคะ เราจะได้มีตัวอย่างดอกเนาะ แล้วก็ถ้ามีเวลานะ มุมเกษตรก็จะเอาเขามากราฟ กราฟขยายจำนวนนะคะ ตอนนี้แต่ว่ามุมเกษตรมีแต่ตออะไรนะ ตอเฟอร์โลที่มีขนาดใหญ่เนาะ เดี๋ยวรอให้กิ่งเขาใหญ่อีกนิดนึง แล้วก็มุมเกษตรจะเอามากราฟนะคะ ยังไงถ้าตอนไหนที่มุมเกษตรกราฟเนี่ยจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูเกี่ยวกับวิธีการกราฟ คาปูดเมดูซ่านะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาออกดอกนะคะ มุมเกษตรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะ คาปูดเมดูซ่า เขาเป็นไม้ที่มีลักษณะเด่นแล้วก็คลาสสิกมากนะคะ เอ่อ เขาเรียกว่า คือดู ดูแล้วแบบ ดูดีอะนะ แตกต่างจากแคคตัสทั่วๆไปมากเลยนะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยแคคตัสทั่วๆไปเขาจะเป็นหัวนะคะ ไม่กลมๆก็ยาวๆนะคะ แต่ว่า เอ่อ คาปูดเมดูซ่าเนี่ยเขาจะมาฟอร์มแบบนี้นะคะ เป็นอะไรที่สวยมากนะคะ โดยเฉพาะเวลาที่ เอ่อ เพื่อนๆอยากจะเอาเขาไปตั้งโชว์นะคะ ตั้งโชว์เป็น background นะคะ สวยมาก แล้วก็เวลาที่เพื่อนๆจะตั้งต้นไม้ในห้องทำงานอะไรอย่างเงี้ย คาปูดเมดูซ่าก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่น่าเอาไปตั้งโชว์ แล้วก็ยิ่งถ้าแบบ เราจัด เขาเรียกว่าจัด จัดสวนแคคตัสอะค่ะ คาปูดเมดูซ่าเป็น background ได้อย่าง อย่างดีเลยทีเดียวนะคะ หรือว่าจะเอาเขาเป็นแบบ ต้นหลักก็ได้เหมือนกับเป็นต้นไม้ใหญ่อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ เป็นไม้อีกตัวหนึ่งที่มุมเกษตรแนะนำให้สะสมเลยนะคะ ที่ ที่ เอ่อ ยัง เขาเรียกว่ามุมเกษตรเพิ่งได้มา เพราะว่า ต้นเล็กๆแบบนี้หาค่อนข้างยากนะคะ แล้วก็ราคา ค่อนข้างแพงนะคะ มุมเกษตรก็เลย เอ่อ ยัง ยังไม่ซื้อมานะ ตอนนั้นยังไม่ซื้อมาเพราะมีแต่ต้นใหญ่ๆต้นหกร้อยขึ้นไปนะคะ มุมเกษตรก็เลยยังไม่ซื้อมาพอไปเจอสองต้นนี้นะคะ ราคาต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท มุมเกษตรก็เลยซื้อมานะคะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสมุมเกษตรก็จะกราฟทำจำนวนแล้วก็ปล่อยนะคะ ยังไง ถ้าตอนไหนที่มุมเกษตรกราฟจะมา เอ่อ ถ่ายคลิปวิธีการกราฟให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงเนาะ ที่จริงกิ่งพวกนี้สามารถกราฟได้แล้วแหละนะคะ โอเค วันนี้ก็มาแนะนำไม้นะคะ น่าสะสมให้เพื่อนๆดูแค่นี้ก่อนนะคะ ที่จริงอยากจะ ให้เพื่อนๆดูตัวอย่างดอกมากเลยนะคะ แต่ว่ายังไม่มีนะคะ เดี๋ยวยังไงวันไหนถ้าเขา มีดอกมุมเกษตรก็จะมา ทำคลิปเกี่ยวกับ ลักษณะดอกของเขาให้เพื่อนๆดูในโอกาสต่อไปนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปนะคะ เราก็ลาไปก่อนนะคะ สำหรับคาปูดเมดูซ่า เจอกันในคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ